สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หรือหากคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทาง ชีวิตจะดีจะร้าย มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 9ไม้เท้านะคะ Kings of Wands Wheel of Fortune นะคะ Queen of Swords Devil Star นะคะ อัศวินเหรียญ Page of Cups 8ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Justice ช่วงนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องจัดการนะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละนะคะ เพราะว่าต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจนะในการทำงาน ความเหน็ดเหนื่อยมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดนะคะ ทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยด้วยกันทั้งนั้น แต่ความเหน็ดเหนื่อยของคุณน่ะมันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีนะ เป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่า แล้วก็นำมาซึ่งเงินทองนะมากมายเลยทีเดียวนะคะนะดังนั้นก็ขอให้นะมีความมานะพยายามนะเคยขยันอย่างไร ตั้งใจทำงานอย่างไรก็ขอให้ทำอย่างนั้นต่อไป เราเหนื่อยในวันนี้เพื่อความสุขสบายในภายภาคหน้านะถ้าเราไม่เหนื่อยตอนนี้อนาคตมันก็จะบีบบังคับให้เราต้องเหนื่อยมากขึ้นนะดังนั้นนะคะก็ขอให้นะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะเพียรพยายามต่อไป ก็เชื่อเลยว่านะคะนะจากพลังงานจากไพ่เนี่ยความสำเร็จมากมายนะความเจริญรุ่งเรืองความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะเนี่ยมีดวงชะตาที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะการที่เรามีความขยันนะคะมีความมานะพยายามนะอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งอยู่ก็ได้นะคะนะกำลังพิจารณาตัวคุณนะกำลังประเมินความสามารถคุณให้ ได้รับนะตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือเขาอาจจะมอบหมายงานสำคัญ งานโปรเจกต์ใหญ่ให้คุณทำก็ได้นะได้มีโอกาสแสดงฝีมือความรู้ความสามารถชีวิตจะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆนะคะ รวมถึงได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะมีความยิ่งใหญ่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้างานก็ได้เลยนะคะ หรือมีเรื่องของการ ประกวดการแข่งขันอะไรก็จะได้รับชัยชนะนะได้รับมงกุฎได้รับของรางวัลมีค่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะต้องทำงานที่มันท้าทายความสามารถนะเป็นงานที่มันยากขึ้น แต่มันก็ไม่เกินกำลังความสามารถของเราไปได้นะถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะตั้งใจสักอย่างเชื่อเลยว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้นะอย่าดูถูกความสามารถตัวคุณเองนะคะ พยายามคิดบวกกับตัวเองไว้นะคิดบวกกับสิ่งรอบตัว มันก็เหมือนเป็นการดึงพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็มีดวงชะตาที่จะเปลี่ยนแปลงนะในทางที่ดีขึ้นนะคะนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เหมือนกับว่านะความโชคดี ความสำเร็จ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีสิงห์แล้วนะคะนะจากที่แย่ๆอยู่นะก็จะดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลย อะไรที่มันติดขัดนะก็จะราบรื่นขึ้นหรือทำอะไรก็ตามนะคะก็จะเกิดความสำเร็จมันเหมือนกับว่าเนี่ยเวลานะคุณมีเวลาเพิ่มมากขึ้น เวลามันอยู่ข้างคุณ เพียงแต่ว่าคุณจะบริหารเวลาอย่างไรนะคะนะถ้าเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่า มันก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆมากมาย แต่ถ้าเราขี้เกียจนะปล่อยเวลาให้มันหมุนไปตามกาลเวลาของมันอย่างนั้น มันเหมือนจะเป็นการที่เสียนะเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ดังนั้นนะก็ขอให้นะบริหารเวลาให้ดี เวลาทุกคนนะมีเท่ากันหมด เพียงแต่ว่าเราจะบริหารเวลาที่จะเกิดผลประโยชน์กับตัวคุณได้มากแค่ไหนนะคะ และไพ่นะก็ยังสื่อว่าการที่คุณจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้มีความหนักแน่นนะคะ มีการแบบเอาจริงเอาจัง อย่าไปเหยาะแยะ อย่าไปโลเลนะทำอะไรทำจริงนะคะนะพูดอะไรไปก็ขอให้ทำจริงนะก็เหมือนกับว่าเป็นการได้รักษาคำพูด หรือจะไปสัญญาอะไรกับใครก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณทำได้ด้วยนะอย่าไปสัญญาในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นการ เสียเครดิตกับตัวเรา แล้วก็จะไม่มีคนเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ ก็ระมัดระวังด้วยทำอะไรก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะเชื่อเลยว่าก็จะประสบความสำเร็จได้ หรือการจะทำอะไรก็ตามนะคะ บางทีมันก็ต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบา ตึงเกินไปมันก็ไม่ดีนะ อ่อนเกินไปนะมันก็อาจจะทำให้ งานมีปัญหาได้ มันต้องอยู่บนทางสายกลางไม่ทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาชีวิตที่มันดูจะสดใสนะมีความหวังมากขึ้น คุณอาจจะมีความหวังกับบางเรื่องนะคะนะหวังเรื่องเงินนะหวังเรื่องงานเรื่องของความก้าวหน้านะหวังเรื่องเงินที่จะมีมากขึ้น หรือหวังเรื่องของการเรียนก็ได้นะหวังเรื่องของความรัก ไม่ว่าคุณจะมีความหวังในเรื่องอะไร มันอาจจะเป็นความหวังเพียงริบหรี่ริบหรี่นะคะ แต่นะมันก็จะมักจะสำเร็จได้เหมือนกัน ดังนั้นนะจงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะคะ มันเป็นไปได้เสมอแหละสำหรับคุณถ้าคุณไม่ ละทิ้งความหวังนะไม่ละทิ้งความพยายามนะความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นได้นั่นเอง หรือชีวิตคุณถ้าติดขัดอะไร มันก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ ดังนั้นเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สู้ๆเผชิญหน้ากับมันไปเลยนะมันก็จะสามารถเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เรานำไปปรับใช้ในอนาคตให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ทางด้าน การบันเทิงนะคะ เป็นนักร้องนักแสดงนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่ต้องเข้าสังคมต้องพบปะผู้คนมากมาย คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ ได้รับการยอมรับเป็นที่รู้จักนะคะมีความโดดเด่นดูคุณมีออร่ามีเสน่ห์มากๆ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำมาหากินทำอะไรก็ดูจะสำเร็จในทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวนะคะนะถือว่า จะเกิดความสำเร็จมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะการเดินทางก็จะนำมาซึ่งเงินทองแล้วก็ความสำเร็จชีวิตของคุณมันต้องมีการเดินทาง มันต้องมีการแสวงหาหรือต้องมีการเติบโตเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ชีวิตคนเราไม่มีใครจะอยู่กับที่นะคะ ไม่มีใครจะย่ำกับที่ไปตลอดมันก็ต้องมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งตอนนี้มันถึงจังหวะชีวิตที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้านะด้วยความหวังนะด้วยความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะนะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดี หรือคุณอาจจะไปเป็นคนกลางเจรจาต่อรอง อาจจะเป็นนายหน้าก็ได้นะคะนายหน้าขายสินค้านะนายหน้าที่ดินที่อยู่อาศัย หรือนายหน้าอะไรก็ตามนะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ได้รับเงินได้รับทองนะก็จะเกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียว มีความสวยสดงดงามเกิดขึ้นนะในชีวิตของคุณด้วยนะคะ จะมีสิ่งสวยงามนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับของขวัญนะของมีค่าของล้ำค่า หรือเป็นสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ หรืออาจจะได้สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักมาเลี้ยงแก้เหงาก็ได้นะคะ ได้รับความรู้สึกดีๆ จากใครสักคน อาจจะได้เจอเพื่อนที่ดี เจอเพื่อนแท้นะคะ เจอมิตรที่ดีที่จะมาคอยช่วยเหลือนะคะ มาคอย support เรา หรือจะมีคนใจดีกับคุณมากขึ้นนะ เข้ามาเมตตาเราเอ็นดูเรานะคะ ใครดีกับเราอ่ะก็ขอให้ทำดีตอบแทนกลับไป นะก็ควรที่จะรักษาไมตรีจิตนะรักษาความรู้สึกดีๆกันไว้นะคะนะอย่าไปคิดร้ายกับใครใครที่คิดร้ายกับเราเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปคิดร้ายกับเขาอย่าไปตอบโต้นะคะเพราะว่ายิ่งตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นการสร้างวิบากกรรมต่อกันซะเปล่าๆนะบางทีการปล่อยวางการให้อภัยกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในณขณะนั้นก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตของเราปัญหาอุปสรรคเรื่องหนักใจนะคะความทุกข์ความโศกต่างๆมันกำลังมารายหายไปแล้วก็คุณกำลังก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตที่มันดีมากขึ้นนะมีความสดใสมันเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่นะคะนะจากสิ่งที่แย่ๆนะชีวิตดูแบบไม่มีความสุขมันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีนะมีความสุขปรากฏขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะก็อย่าท้อนะจงให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมจะเข้าข้างคุณนะหากก่อนหน้านี้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำผิดเราก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะความยุติธรรมจะเข้าข้างคุณนะไม่ต้องกลัวเลยคุณสามารถที่จะพิสูจน์ตัวคุณนะทุกคนก็จะเข้าใจในตัวคุณมากขึ้นนะคะเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำด้วยนะหรืออะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็อย่าไปเอาของเขานะคะนะมันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่วันยังค่ำแต่ถ้าเป็นสิ่งที่มันเป็นของเราอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหานะคะอะไรที่มันไม่ดีนะอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆนะหรือความรุ่มหลงมัวเมาอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะคะนะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็คือพยายามซื่อสัตย์กับตัวเองนะซื่อสัตย์กับคนอื่นแล้วก็คงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะคะแล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรมเข้ามาในชีวิตได้นะคะนะก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะทั้งเรื่องของการทำงานนะที่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ความเหนื่อยนี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะแล้วก็มีสิ่งที่คุณต้องเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปด้วยนะคะถึงจะเกิดความสำเร็จได้แล้วก็มีความหวังกับเรื่องอะไรก็ตามนะก็อย่าได้หมดหวังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะมีความสำเร็จจากการเดินทางนะเกิดความโชคดีจากการเดินทางมากมายแล้วคุณก็กำลังก้าวไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวคุณมากขึ้นอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะมารายหายไปได้นะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังทุกประการนะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุข แล้วก็ร่ำรวยความสำเร็จด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ